หัวข้อที่ 3 เรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลง เรื่องอัตราการเปลี่ยนแปลงจะหรือมี 2 สูตร สูตรที่ 1 ก็คือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดมาให้ แล้วก็แบบที่ 2 การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดที่โจทย์กำหนดนะณจุดเดียวนะครับ หรือจุดใดๆไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมากำหนดว่าเราจะเอาจุดไหน แบบที่ 1 การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ครับเริ่มจากฟังก์ชัน f(x) x กำลัง2บวก1เราสามารถหาค่าของฟังก์ชันได้ก็คือหาค่า x นะแทนที่ x ก็จะได้ค่า y ถ้า x เป็น1แล้วก็1ไปแทนนะครับก็ได้ f 1ยกกำลัง2บวก1ก็จะมีค่าเท่ากับ2ถ้า x เป็น3เราก็จะได้เป็น3ยกกำลัง2บวก1ก็จะมีค่าเท่ากับ10ถ้า x เป็น5เราก็ได้เป็น5ยกกำลัง2บวก1ก็เท่ากับ26ต่อไปเราก็จะมาพิจารณาค่าการเปลี่ยนแปลงของค่า x แล้วก็ค่า y ถ้า x เปลี่ยนจาก1เป็น3มีการเปลี่ยน เพราะฉะนั้นค่า x เนี่ยเปลี่ยนไปทั้งหมด2หน่วย แล้วค่า y ล่ะเปลี่ยนไปเท่าไหร่จาก2เปลี่ยนไป10เปลี่ยนไปเป็น10เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปทั้งหมด8หน่วยก็จับลบกันช่วงที่2ถ้า x จาก3ไปเป็น5ก็เปลี่ยนอีกนะเปลี่ยนไป2หน่วย แล้วค่า y มันจะเพิ่มเท่าเดิมไหมปกติถ้า x เปลี่ยนไป2หน่วยมันจะเพิ่มมันจะเปลี่ยนไป8ใช่ไหม เปลี่ยนจาก3ไป5ค่า y ก็จะเปลี่ยนนะครับจาก10ไปเป็น26เลยคราวนี้เปลี่ยนไปทั้งหมดจับลบกันก็ได้16หน่วยนะเปลี่ยนไปเป็นแบบเท่าตัวเลยไม่ได้เปลี่ยนคงที่ดูจากรูปกราฟนะเพื่อให้เข้าใจเอาไปวาดเป็นรูปกราฟออกมาคือรูปที่1 x จาก1ไปเป็น3เปลี่ยนไป2หน่วยตรงนี้แล้วก็ค่า y ที่ได้ก็จะเปลี่ยนจาก2ไปเป็น10ก็เปลี่ยนไป8หน่วยแล้วก็อีกช่วงหนึ่งกราฟเดิมนะรูปเดียวกัน x เปลี่ยนจาก3ไปเป็น5ตัวนี้ก็เปลี่ยน2หน่วยครับ2ช่องเท่าเดิมแต่ค่า y เปลี่ยนไป16หน่วยเห็นไหมต่างกันเยอะเลยนะครับเราจะมาหาอัตราการเปลี่ยนแปลงกันเริ่มจากช่วงที่1ก่อนก็คือ x เริ่มจาก1ถึง3เราหาแล้วว่า x เปลี่ยนไป2หน่วย y เปลี่ยนไป8หน่วยจากรูปข้างบนเมื่อสักครู่นี้นะครับคือรูปเล็กนี้อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือชื่อของมันอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ในช่วง x เท่ากับ1ถึง x เท่ากับ3ก็เอาค่า y ที่เปลี่ยนไปหารด้วยค่า x ที่เปลี่ยนไปก็คือ8ส่วน2ก็คำนวณออกมาได้4โอเคมันก็เท่ากับ4ต่อไปช่วงที่2 x จาก3ถึง5ดูจากกราฟนะครับ x เปลี่ยนไป2หน่วย y เปลี่ยนไป16หน่วยเราก็หาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y หารด้วยการเปลี่ยนแปลงของ x ก็จะมีค่าเท่ากับ8หน่วยนิยามอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบกับ x ในช่วงตั้งแต่ x 1ถึง x 2นะครับ สูตรก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x มีค่าเท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์เดลต้า y ส่วนเดลต้า x แทนชื่อนี้นะครับอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ขณะ x อยู่ในช่วง x 1ถึง x 2นั่นเอง ตัวอย่างที่ 1กำหนดให้ y เท่ากับ x กำลัง2บวก3จงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ในช่วง x เท่ากับ3ถึง x เท่ากับ5เพราะเราอ่านโจทย์แล้วเราก็ต้องเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นก่อนก็คือ x เท่ากับ3แล้วก็เอาค่า x ไปแทนในฟังก์ชันจะได้ค่า y เท่ากับ3ยกกำลัง2บวก3เท่ากับ9บวก3เป็น12แล้วก็เอาจุดสิ้นสุดมา x เท่ากับ5จะได้ y เท่ากับ5ยกกำลัง2บวกกับ3เท่ากับ28เราก็จะได้เดลต้า x ก็คือผลต่างของ x นะครับแล้วก็เดลต้า y ก็คือเพราะฉะนั้นเราก็มาหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ก็คือสูตรเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็จะมีค่าเท่ากับ28ลบ12ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย5ลบ3มีค่าเท่ากับ16ส่วน2เท่ากับ8เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ8การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงแบบที่2คือหาอัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดใดๆก็คือณจุดนั้นจุดเดียว หลักการในการหา อัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดใดๆให้เริ่มต้นจากสูตรที่1ก่อนก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดในทีนี้ให้จุดเริ่มต้นคือ x 1ถ้าเราไปแทนในฟังก์ชันเราก็จะได้ฟังก์ชัน f(x) 1ออกมา และจุดที่2นะครับให้เป็น x x 1บวกกับค่า h เข้าไปด้วยนะเราแยกกันระหว่างจุดเดิมแล้วก็บวก h เข้าไปก็กลายเป็นจุดใหม่ เพราะว่าเราจะกำหนดค่า h ได้ว่าค่า h ต้องการห่างจากจุดที่1มากน้อยแค่ไหนถ้า h เป็น0ก็แสดงว่าอยู่เป็นจุดเดียวกันเลยแต่ถ้า h เป็น100ก็แสดงว่าห่าง100นั่นเองพอเราเอาไปแทนในฟังก์ชันก็จะได้เป็น f(x) 1บวก h ออกมา แล้วเราก็หาเดลต้า ตัวนี้คือเดลต้า x ก็คือผลต่างของ x จับลบกันเอาตัวล่างลบตัวบนก็จะเหลือแค่ตัว h อย่างเดียวซ้ายมือคือเดลต้า y fx 1บวก h ลบกับตัวบนก็คือ fx 1แล้วเราก็เข้าสูตรเดิมก็คือสูตรที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลง เฉลี่ยของ y เทียบ x มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x มีค่าเท่ากับเดลต้า y คือตัวนี้มาเลยนะครับ f x 1เนี่ยอาจจะตัวห้อย1อาจจะตัดทิ้งไปเพื่อไม่ให้เยอะเกินไปไม่ให้รกรุงรังก็จะเป็น fx บวก h ลบกับ fx นี่คือตัวเดลต้า y เดลต้า x ก็หาแล้วก็คือ h เพราะฉะนั้นก็จะได้ค่านี้ออกมาต่อไปเราจะทำให้2จุดนี้นะครับที่มันห่าง h เนี่ยให้มันเข้าใกล้กันมากที่สุดถามว่าเป็นจุดเดียวกันได้ไหมถ้าเป็นจุดเดียวกันเกิดอะไรขึ้นจุดเดียวกันก็คือค่า h เป็น0นั่นเองถ้าค่า h เป็น0จะทำให้ค่านี้คำนวณต่อไม่ได้เลยมันจะไม่นิยามไม่สามารถหาได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่สามารถทำให้ h เป็น0ได้ ถ้า h เป็น0ไม่ได้ เราให้เป็นใกล้ศูนย์แทนได้ไหมh เป็น 0.1 ได้ไหมก็คือใกล้กันมากนะครับ ก็คำนวณได้จะให้ใกล้กันมากกว่านี้ก็คือ 0.0000 ไปเรื่อยๆ แล้วก็ 1 ซึ่งใกล้กันมากๆนะแทบจะเป็นจุดเดียวกัน แต่ว่าไม่ใช่จุดเดียวกัน ทางคณิตศาสตร์ก็จะสามารถคำนวณได้พันค่าที่เอามาใช้ในการคำนวณนะครับทศนิยม 0.00 ไม่รู้จบแบบนี้แล้วก็ 1 เราจะใช้ความรู้เรื่องลิมิตเข้ามาช่วยในการคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ ถ้า h เข้าใกล้ศูนย์เราก็จะได้ละ take ลิมิตเข้าไป ก็จะได้เป็นเพิ่มจากสูตรเดิมเข้ามาคือลิมิต fx บวก h ลบ fx ส่วน h เมื่อเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง นี่คือสูตรหาอัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับของ y เทียบกับ x ขณะ x ณจุดใดๆ ตัวอย่างที่ 1กำหนดให้ฟังก์ชัน y เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก3คำถามมี 3 ข้อ ข้อที่ 1 อัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ยของ y เทียบ x ขณะที่ x เท่ากับ 3 ถึง x เท่ากับ 5 แสดงว่าข้อนี้มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด และมีคำว่าเฉลี่ยด้วย เพราะฉะนั้นข้อนี้จะใช้สูตรที่ 1 ก็คือเดลต้า y ส่วนเดลต้า x เพราะฉะนั้นเรามาทำข้อที่ 1 กัน เริ่มจากจุดเริ่มต้นก็คือ x เป็น3เป็น3แล้วก็เอา3ไปแทนค่าในฟังก์ชันก็จะได้ y เท่ากับ3กำลัง2บวก3เท่ากับ 12 แล้วก็ที่สุดมา x เท่ากับ 5 แล้วก็ไปคำนวณครับจะได้ y เท่ากับ5กำลัง2บวก3มีค่าเท่ากับ 28 เพราะฉะนั้นเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ก็จะมีค่าเท่ากับ 16 ส่วน 2 เท่ากับ 8 เพราะข้อนี้ตอบ 8 คำถามข้อที่ 2 หาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x มีค่าใดๆ ข้อนี้เราก็ต้องใช้สูตร x มีค่าใดๆมา สูตรนะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบ x ขณะ x ใดๆ ก็คือลิมิตของ f(x) บวก h ลบ f(x) ทั้งหมดนี้ส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเองนี่คือสูตรนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาตัวบนนี้ลบกันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็มาตั้งหาข้างนอกก่อน โดยเริ่มจาก fx fx ที่โจทย์ให้มาก็คือ x ยกกำลัง2บวก3แล้วก็หาเพิ่มก็คือ f x บวก h แล้วก็แทนเข้าไปที่ x นะครับแทนที่จะ x เฉยๆก็เป็น x บวก h แล้วก็ยกกำลัง2บวก3ตัวนี้กระจายต่อได้ก็จะเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังยกกำลัง2แล้วก็บวก3แล้วก็จับลบกันโดยเอา fx บวก h ตั้งนะก็คือตัวข้างล่างตั้งลบด้วยตัวข้างบนครับลบกันก็เป็น fx บวก h ตั้งลบด้วย fx มีค่าเท่ากับ x กำลัง2ตั้งลบ x กำลัง2ก็หักล้างกัน3กับ3ก็หักล้างกันเพราะฉะนั้นเหลือ2พจน์นี้ก็คือ 2xh กับ h กำลัง2แล้วสังเกตว่า2พจน์นี้มันมีตัวร่วมก็คือ h ให้ดึง h ออกมาด้วยเลยครับเพื่อที่เราจะได้ใช้ต่อนะครับนี่ก็จะเป็นโอเคทีนี้เราก็มาเข้าสูตรเลยลิมิต เอาตัวที่ลบแล้วมาก็คือ 2x บวก h คูณกับ h ทั้งหมดนี้ส่วน h ตามสูตรนะ แล้วก็เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะครับ เราก็ตัดทอนก่อน h ตัดได้ เพราะว่า h ไม่เป็น0 h เข้าใกล้0พอตัดเสร็จก็ take limit เลยตัว h เข้าใกล้0ก็คือ h เป็น0เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่ 2x เพราะฉะนั้นเราก็ตอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอบ 2x คำถามข้อที่ 3 หาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะที่ x เท่ากับ 3 ข้อนี้ก็จะต้องใช้ข้อที่ 2 ก็คือใช้อัตราการเปลี่ยนแปลงณจุดใดๆมานะครับ ก็คือ 2x ที่เราหาแล้วจากข้อ 2 นะครับ เราจะได้อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x นะเท่ากับ 2x โจทย์ถามว่าหาขณะที่ x เท่ากับ 3 จะได้2คูณ3นะครับ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ6เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ 6 สรุปเรื่องเกี่ยวกับอัตราการเปลี่ยนแปลงซึ่งมีทั้งหมด 2 รูปแบบนะครับอยู่ในหน้านี้แล้ว เริ่มจากแบบที่ 1 ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนะดูสัญลักษณ์รูปนี้ก็ได้นะครับ หรือดูคำว่าค่าเฉลี่ย แล้วก็อีกแบบหนึ่งแบบที่ 2 อัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบ x ณจุดใดๆ ก็คือจุดนั้นจุดเดียวครับจะมีจุดแตกต่างอะไรกันบ้าง มีทั้งหมด 3 ที่นะครับ ที่แรกก็คือชื่อเลย ชื่ออัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย มีคำว่าเฉลี่ยนะครับของ y เทียบกับ x ส่วนแบบที่ 2 ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ไม่มีคำว่าเฉลี่ย ต่อไปอันที่ 2 โจทย์ก็จะบอกว่าขณะมีจุดเริ่มต้นที่ x 1ถึง x 2ก็คือมี 2 จุด หรือบางทีก็ตอบว่าเริ่มต้นที่ x แล้วก็สิ้นสุดที่ x บวก h ก็ได้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือณจุดใดๆ ก็คือบอกมาเลยว่าจุดไหนนะครับที่ระบุ x 1ก็คือบอกเลขมาเลย หรือบอกว่า x มีค่าใดๆไว้รอก็ได้ ยังไม่ระบุว่าจุดไหน แต่ว่าบอกว่า x ใดๆ ต่อไปส่วนที่ 3 ที่ต่างกันก็คือสูตรนะครับสูตรแบบแรกก็คือ delta y ส่วน delta x ก็คือ y 2ลบ y 1ส่วน x 2ลบ x 1หรือถ้าอยู่ในรูปของ x ถึง x บวก h ก็จะใช้สูตร f x บวก h ลบ f x ส่วนด้วย h นะครับ แล้วก็แบบที่ 2 มีสูตรเดียวเลยก็คือลิมิตของ f x บวก h ลบ f x ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง นี่คือการเปรียบเทียบสูตรอัตราการเปลี่ยนแปลงทั้ง 2 รูปแบบ